สวัสดีครับ เอ่อวันนี้ผมอยู่ที่ เอ่อผมไม่รู้จักชื่อนะว่าวัดอะไร แต่ว่า เอ่อ เขาแกะสลัก พระพุทธรูปที่ หน้าผาหินนะ อ่าแล้วก็ ประวัติ ถามกับพี่ที่เป็นตำรวจท่องเที่ยวเมื่อกี้นี้เขาบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นบริเวณเนี้ยมันก็คือ คือเขาเรียกว่า เป็นสัมปทานระเบิดหินขายอะนะเป็นเหมืองหินอะ แล้วทีนี้พอเขาระเบิดระเบิดไปใช่ไหมเขาก็เห็น เจดีย์ที่อยู่บนยอดนะครับคือเมื่อก่อนนี้ต้นไม้มันปกคลุมไง มันมองไม่เห็นอ่าพอเขาระเบิดระเบิด ไปขาย ขายหินขายอะไรไปปุ๊บเขาเจอเจดีย์ปุ๊บเขาเลยหยุด พอหยุดปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยมาเริ่มทำ อ่าแกะสลักพระพุทธรูปเลยเป็นพุทธสถานเลย อืม ก็ ก็ดีนะ สวยดี แปลกดีนะครับเราเข้ามาใกล้ๆเลย แล้วก็ตรงบริเวณนู้นนะ ก็จะมีอุโมงค์เป็นถ้ำนะ ไม่รู้ว่าเป็นธรรมชาติหรือว่า สร้างขึ้น และที่แน่เดี๋ยวขอสักการะ พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หลวงพ่ออู่ทองนะครับ ใหญ่มาก ด้านล่างฐานก็จะมี องค์พญานาคด้วยนะครับ ครับแล้วตอนนี้ กำลังจะ เดินไป ถ้ำอุโมงค์ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวตามไปดูแล้วกันครับ อ๋อเนี่ยนะครับเป็น เป็นอุโมงค์สั้นๆ ทะลุไปถึงตรงนู้นนะ ก็มี มีพระพุทธรูป อ่า ทรงเครื่องนะพระมหาจักรพรรดิ พระสังกัจจาย แล้วก็ มีพระพุทธรูปปางอ่ามีพระพุทธบาทด้วยนะ มีพระพุทธบาทด้วยนะครับ แล้วก็นี่ ไม่มีในรถแล้วก็ พระนางมวยผม นี่นะก็มีให้ทำบุญ จุด จุดประทีปนะจุดโคมประทีป อืม อืม มี มีองค์ มีองค์พระที่ ที่แกะสลัก ด้วยนะครับ นี่นะครับพามาชม อันนี้แกะแกะแกะจากหินนะ แกะจากหินถ้ำนะครับไม่ได้ไม่ได้นำมาตั้งนะก็คือแกะแกะเลย แกะจากหินผนังถ้ำเลย แกะเจาะโหงดงามมาก โหต้องต้องชื่นชมคนแกะเนี่ย สวยมากเลยพระโคตโม ตรงนี้ชื่อพระกกุสันโธ นะครับ อันนี้พระศรีอริยเมตไตรโย ทรงเครื่องนะครับนี่ทรงเครื่อง อืม องค์นี้คือพระโกษา คมโน เราผมออกเสียงผิดหรือเปล่า นะครับแล้วก็พระกัสสโป อืมฝีมือแกะสวยมาก นี่เป็นบริเวณในถ้ำนะครับ ก็เดินขึ้นมาจากองค์พระใหญ่เมื่อกี้นี้ ด้านข้างนะครับนิดเดียว องค์นี้ชื่อพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ อันนี้ชอบคำคมนี้มากเลยครับ มรดกหลวงพ่อคนโง่มีใจอยู่ที่สมบัติคนฉลาดมีสมบัติอยู่ที่ใจ อืม อ๋อนี่เป็นรูป คิดว่าในอนาคตเมื่อสร้างเสร็จแล้วคงจะ ลงสีขาวเนาะแล้วก็ ส่วนเจดีย์ด้านบนน่าจะสร้างเป็น เป็นมณฑปครอบเลยนะ เนี่ยเขียนอยู่พระ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แต่ตอนนี้ยังยังไม่เสร็จนะ อ๋อสวยอ่ะ อยู่เพื่อตัวอยู่แค่สิ้นลม อยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดิน เดี๋ยวเราเดินกลับลงไปข้างล่าง ไปตรงที่จอดรถอ่ะเดี๋ยวไปทำบุญนิดนึงแล้วก็ ออกเลย ตรงนู้นก็มีของกินขายนะครับมีน้ำมีอะไรตรงด้านนู้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ต้อง ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่ง ไปอุทยาน ปู่ฤาษีนารอดนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน แพรเราไม่ได้ทำความมืดเหรอ
ใส่เท้าเข้ามาได้เหรอ
เติมน้ำมันตะเกียงดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไปต่อ